สวัสดีค่ะ ช่องฝึกอังกฤษในชีวิตประจำวัน กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ นิทานที่เอามาเล่ากันวันนี้ เป็นสิ่งที่เด็กผู้หญิงหลายๆคนเลย ต้องรู้จักแน่นอนนะคะป๊อปมากเลยในช่วงเวลาหนึ่ง แต่น่าจะเป็นเรื่องที่ฮิตตลอดกาลนะ เป็นเรื่องที่น่ารัก ภาพสวย ตัวละครก็มีสีสันสดใสนะคะ ก็คือนิทานที่ชื่อว่า The Little Mermaid เงือกน้อยผจญภัย หลายคนคงจะคุ้นหูกันดีนะคะ ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ดูก็ชอบมากๆเลยนะ ชอบจนโตเลยนะคะ เรามาลองฟังกันค่ะว่าเรื่องจะเป็นอย่างไร หลายๆคนก็เคยฟังมาแล้วค่ะ สมัยเป็นเด็ก เรามาลองย้อนกลับไปสมัยว่าเรายังเด็กกันนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ The Sea King lived in under the sea. His palace was made of shells and sparkling stones. ราชาแห่งท้องทะเล อาศัยอยู่ใต้ท้องทะเล วังของเขาทำด้วยเปลือกหอย และหินที่เปล่งประกายระยิบระยับ His mother and six daughters also lives with him. แม่ของเขาแล้วก็ลูกสาวทั้ง6ก็อาศัยอยู่ด้วยกัน All his daughters were beautiful, but his young daughter was the most beautiful. She was not like the others. Her sisters liked to play, but she liked to listen to stories. ลูกสาวทั้งหมดเนี่ยงดงามทุกคนเลย แต่จะมีคนสุดท้องเนี่ยงดงามที่สุดนะคะ เธอไม่เหมือนกับพี่คนอื่นๆ เพราะว่าพี่สาวแต่ละคนเนี่ยชอบที่จะเล่นนะคะ play แต่ว่าเธอเนี่ยชอบที่จะฟังนิทาน Indeed, her grandmother said, you're able to see the world when you'll be of 15 years. คุณยายก็ของเธอก็บอกว่า เนี่ยเจ้าจะสามารถออกไปดูโลกภายนอกได้เมื่ออายุครบ 15 ปีนะ Indeed, when she was 15 years old, her grandmother decorated her hair with lilies. เมื่อเงือกน้อยเนี่ยค่ะ เธอมีอายุครบ 15 ปี คุณยายก็เป็นไงคะ ตกแต่งผมด้วยดอกลิลลี่ Then she's ordered eight oysters to attach themselves to her tail. แล้วก็ได้กำชับหอยนางรม8ตัวเนี่ย ให้ติดหางของเงือกน้อยเนี่ยไปด้วยนะคะ เป็นบอดี้การ์ดคอยดูแล They start swimming up to the surface of the sea. As they reached the surface, the Little Mermaid saw a large ship in which sailors were singing and dancing. She quietly continued watching them. ทั้งหมดนะคะ ก็เริ่มที่จะว่ายน้ำขึ้นไปยังพื้นผิวทะเล ขณะที่พวกเขาทั้งหมดนะคะ คือทั้งเงือกแล้วก็ทั้งหอยนางรมเนี่ย ไปถึงพื้นผิวทะเลแล้ว เงือกน้อยก็เห็นเรือลำใหญ่ ที่มีกะลาสีเรือกำลังร้องรำทำเพลงแล้วก็เต้นรำกันอย่างสนุกสนานเลย เธอก็ค่อยๆมองพวกเขาเนี่ยอย่างเงียบๆ คือแอบมองอยู่นะคะว่า เอ๊ะ เรือลำนี้มาทำอะไรยังไงนะ อยากรู้นะคะ In the evening, there was a celebration on the ship because of the 16th birthday of the prince. But alas, a terrible storm blew over the sea that night. ในช่วงเวลาเย็นก็มีการเฉลิมฉลองบนเรือนะคะ เฉลิมฉลองอายุครบ 16 ปีของเจ้าชาย แต่โชคร้ายจังเลย มีพายุที่น่ากลัวนะคะ พัดมาในค่ำคืนนั้น The Little Mermaid saw the ship sinking. All the sailors drowned, and she quickly dived into the sea and saved the prince. The prince was unconscious. เงือกน้อยเห็นเรือกำลังค่อยๆจมลง ลูกเรือแล้วก็กะลาสีเรือกำลังจมน้ำ เธอก็ดำน้ำอย่างรวดเร็วเลยนะคะ แล้วก็ไปช่วยชีวิตเจ้าชาย เจ้าชายหมดสติไปแล้วคลิปนี้เรามาพักกันไว้เท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเราค่อยมาลุ้นกันต่อค่ะว่าเงือกน้อยเนี่ยจะช่วยเจ้าชายกันอย่างไรนะคะ เราไปดูศัพท์กันนิดนึงค่ะ Vocabulary 1 Mermaid เงือก Two palace พระราชวัง Three shells เปลือกหอย Four sparkling ประกายระยิบระยับ Five indeed จริงๆ Six able สามารถ Seven decorate ตกแต่ง Eight oyster หอยนางรม Nine attach ติด หรือยึดนะคะ 10 surface พื้นผิว 11 sailors กะลาสีเรือ 12 celebration การเฉลิมฉลอง 13 terrible storm พายุแรง 14 dive ดำน้ำ และ last word ของคลิปนี้นะคะ 15 unconscious หมดสติ เอาละค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ กดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อกำลังใจด้วยค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาลุ้นกันค่ะว่าเงือกน้อยจะ save the prince อย่างไรนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ